ท่านผู้ชมครับแล้วก็เวลาที่เราไปตามงานลอยกระทงต่างๆแน่นอนก็ต้องมีเด็กๆติดสอยห้อยตามไปด้วย
ใช
แล้วก็จะมีเครื่องเล่น
่ เครื่องเล่นอันนี้เป็นของคู่กันประจำงานวัดเลยนะ
นะ มาหมุนอะไรชิงช้าสวรรค์ต่างๆนานาซึ่งเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งเป็นเขาเวียนไปเที่ยวไปตั้งตามที่ต่างๆไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนั้นประจำ
ชิงช้าสวรรค์อ่ะ ค่ะ
แล้วรัฐบาลก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้ครับขอความร่วมมือให้ทุกท่านช่วยกันสังเกตความมั่นคงแข็งแรงของเครื่องเล่นเหล่านี้ในช่วงวันลอยกระทงถ้าไปเห็นว่าตรงไหนมีความชำรุดบกพร่องเนี่ยช่วยติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้รับผิดชอบให้ดูแลแก้ไขทันทีครับ ทางด้านของนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับบอกว่ารัฐบาลห่วงใยประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนครับโดยในช่วงเทศกาลต่างๆที่ก็จะมีเครื่องเล่นนะมาให้ได้ใช้บริการกันใกล้บ้านเลยและมักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นและเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนและเน้นย้ำด้วยว่าท่านใดไปเจอว่ามีจุดไหนที่มันดูไม่มั่นคงแข็งแรงหรือว่าดูน่าจะชำรุดเนี่ยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบได้ทันทีนะครับ สำหรับมาตรการความปลอดภัยของผู้ใช้เครื่องเล่นตามกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมเครื่องเล่นพ.ศ. 2558 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับ 2 ปี 64 ก็มีดังต่อไปนี้ครับ 1. ต้องมีระบบความปลอดภัยของเครื่องเล่นตามที่กำหนดไว้ 2. ต้องมีป้ายหรือข้อความแสดงชื่อผู้ควบคุมเครื่องเล่นที่เห็นได้ชัด 3. มีป้ายบอกวิธีใช้หรือคำแนะนำในการใช้หรือข้อห้ามหรือมีเครื่องหมายเตือนที่เห็นได้ชัด 4. มีราวหรือรั้วกั้นที่ป้องกันไม่ให้คนอยู่ในบริเวณนั้นได้รับอันตราย 5. มีป้ายระบุจำนวนคนที่สามารถใช้เครื่องเล่นได้แต่ละครั้งอย่างชัดเจน 6. มีเส้นทางหนีไฟห่างไม่น้อยกว่า 0.9 เมตรครับประมาณเมตรหนึ่งนะให้ได้หนีไฟกันทันมีระบบไฟฟ้าแสงสว่างสำรองฉุกเฉินตลอดเส้นทางหนีไฟ 7. มีระบบความปลอดภัยทางเท้าป้องกันกระแสไฟรั่วลงดินและ 8. เขตที่ดินจะต้องเป็นเขตที่ตั้งของเครื่องเล่นที่อยู่ภายนอกอาคารมีความกว้างของทางเข้าออกที่เชื่อมกับถนนสาธารณะไม่น้อยกว่า 6 เมตรและมีระยะห่างกันไม่น้อยกว่า 4 เมตรครับ